สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เราก็ชื่อลูกชุบนะคะ หลายๆคนคงก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ในวงการพริตตี้หรือว่านางแบบ ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ มีเคล็ดลับดีๆ ที่จะมานำเสนอกับทุกท่านเลย บางท่านบอกว่า เอ๊ะทำไมลูกชุบแบบขาวจัง ทำไมตัวเล็กจัง เอ๊ะ ไปทำอะไรมานะ ทำไมเปลี่ยนตัวเองบ่อยมาก แบบร่างกายดู firm ขึ้น ผิวดูขาวขึ้น หน้าอกดูฟูขึ้น โอ้โห ต้องบอกว่าต้องขอบคุณจริงๆค่ะ จาก Zcret Charming นะคะ ที่สนับสนุนแบบนี้ นี่ อันนี้ค่ะจะเป็นว่านชักมดลูกนะคะ ตัวเนี้ยผู้หญิงควรจะเอาติดกระเป๋าไว้เลย เพราะอะไร เพราะว่าผู้หญิงเราอะจะมีประจำเดือนทุกเดือนถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วบางคนจะชอบปวดท้องประจำเดือน ประจำเดือนไม่มามาไม่เป็นปกตินะคะ ตัวนี้ช่วยได้ 1 เม็ดต่อ 1 วันเท่านั้น แล้วก็ที่สำคัญนอกจากเขาจะช่วยในเรื่องของการปวดท้องแล้ว เป็นประจำเดือนแล้ว ที่สำคัญค่ะ ผิวขาวกระจ่างใส แล้วก็หน้าอกฟูสวยหุ่น firm แบบนี้ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่ะสำหรับทุกคนอยากแนะนำมากๆเลย นี่คือเคล็ดลับดีๆที่ลูกชุบอยากจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้ แล้วก็ที่สำคัญคือส่วนผสมของเขานะ ต้องบอกว่าเป็นสมุนไพรจริงๆ และซึ่งสมุนไพรตัวนี้เขาจะทำดูแลร่างกายของผู้หญิงเราให้ดูสวยขึ้น ดูดีขึ้น ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าสรรพคุณมีอะไรบ้าง เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะสำหรับสรรพคุณก็จะมีว่านชักมดลูกนะคะ กาวเครือขาว ว่านสักเหล็กข้ามฝอยโกดเชียงและอื่นอีกมากมาย ตัวนี้ต้องบอกว่าเขาจดทะเบียนเป็นยาแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ปลอดภัยผ่านอย. 100% แนะนำเลยจ้า จากว่านชักมดลูกนะคะ Zcret Charming ลูกชุบก็มีเคล็ดลับดีๆแบบนี้แหละ ที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้กัน ต้องบอกว่าใครที่มีแฟนเพจลูกชุบหรือว่ามีในเรื่องของอินสตาแกรมหรือว่าจะเป็น Facebook รู้กันอยู่ดีว่ารู้กันดีอยู่แล้วว่าลูกชุบจะชอบมีอะไรแบบมาแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องศัลยกรรมหรืออะไรต่างๆมากมาย แล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะมาแนะนำกันนะคะ ขาดไม่ได้เลยจ้ะสำหรับสาวๆว่าชักมดลูกเก็บติดกระเป๋าไว้นะ แน่นอนว่าช่วยเหลือคุณได้จริงๆ บ๊ายบาย